นี่คือเนื้อหา ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องของคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีทางการบินที่มุ่งเน้นในการนำเสนอข้อมูลรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ รถยนต์แห่งอนาคตและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับการยกย่องว่ามีความคล่องตัวสูง ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบัน นั่นคือ JAS สามสิบเก้า ดี Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเครื่องบินรบสองที่นั่งจากตระกูล Gripen ของสวีเดนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการทางด้านการรบ การฝึกและการปฏิบัติการจริง JAS สามสิบเก้า ดี Gripen เป็นรุ่นสองที่นั่งที่ถูกพัฒนามาจาก Gripen C โดยการเพิ่มตำแหน่งนักบินอีกหนึ่งคนเพื่อใช้ในการฝึกและภารกิจที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น การออกแบบใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีสมรรถนะสูงขึ้นด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินและการสื่อสารที่ล้ำสมัย ระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำกว่าเดิม รวมไปถึงการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้นักบินและศูนย์บัญชาการสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น หากมองจากภายนอก JAS สามสิบเก้า ดี Gripen มีรูปลักษณ์ที่เฉียบคมตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีปีกแบบเดลต้าพร้อมแคนนาดอร์ที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัว ทำให้สามารถบินได้อย่างมั่นคงในทุกความเร็ว การออกแบบในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงด้านวัสดุและน้ำหนักเพื่อให้ตัวเครื่องแข็งแรงแต่เบาลง เพิ่มประสิทธิภาพการบินและลดการใช้เชื้อเพลิง ด้านเครื่องยนต์ JAS สามสิบเก้า ดี Gripen ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ให้แรงขับที่ทรงพลังมากขึ้นสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคสองและมีอัตราการไต่ระดับที่รวดเร็ว รองรับการปฏิบัติการทั้งระยะใกล้และระยะไกล อีกทั้งยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ทำให้ปฏิบัติการได้ต่อเนื่องยาวนานขึ้น ภายในห้องนักบินรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น จัดวางจอแสดงผลดิจิทัลแบบกว้างและระบบควบคุมที่ง่ายต่อการใช้งาน มีระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกบังลม ช่วยให้นักบินสามารถโฟกัสกับการบินโดยไม่ต้องละสายตา ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินมีความแม่นยำและปลอดภัยสูง ในด้านอาวุธ JAS สามสิบเก้า ดี Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รองรับการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภททั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและปืนกลภายในตัวเครื่องสามารถปรับแต่งตามลักษณะภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน หรือการลาดตระเวน อีกทั้งยังสามารถใช้ร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยเพื่อป้องกันการถูกรบกวนจากข้าศึก สิ่งที่น่าสนใจมากของ JAS สามสิบเก้า ดี Gripen คือการเป็นเครื่องบินรบที่มีต้นทุนในการปฏิบัติการต่ำกว่าเครื่องบินรบหลายรุ่นในระดับเดียวกัน แต่กลับให้สมรรถนะที่สูงและเชื่อถือได้ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศถึงเลือกใช้ Gripen เป็นกำลังหลักของตนการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังทำให้เครื่องบินมีความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบการรบของนาโตได้อย่างเต็มรูปแบบ เมื่อพูดถึงการบินในสนามรบจริง JAS สามสิบเก้า ดี Gripen โดดเด่นเรื่องความคล่องตัวสามารถบินขึ้นและลงจอดได้แม้ในสนามบินที่มีรันเวย์สั้นหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการปฏิบัติการในพื้นที่ที่จำกัด เครื่องบินยังถูกออกแบบให้บำรุงรักษาได้ง่ายและรวดเร็ว ลดเวลาในการหยุดพักและเพิ่มความพร้อมรบให้สูงที่สุด หากมองถึงการใช้งานในอนาคต JAS สามสิบเก้า ดี Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบสำหรับยุคนี้ แต่ยังถูกพัฒนาให้สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคต เช่นการติดตั้งระบบอาวุธเลเซอร์ หรืออาวุธพลังงาน Directed Energy รวมถึงการเชื่อมโยงกับโดรนรบไร้คนขับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในสนามรบสมัยใหม่ ในมุมมองของหลายประเทศ JAS สามสิบเก้า ดี Gripen ถือเป็นสมดุลระหว่างความคุ้มค่า ความทันสมัยและความสามารถในการรบที่ครบเครื่อง การที่มีที่นั่งสองที่ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจจริงและการฝึก ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับกองทัพที่ต้องการเครื่องบินรบที่ครอบคลุมหลายด้านในเครื่องเดียว หากเรามองลึกไปในรายละเอียดของปี สองพันยี่สิบหก การพัฒนา Gripen D ยังมุ่งไปที่การเสริมสร้างระบบเครือข่ายข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบเรือรบและกองกำลังภาคพื้นทำให้เครื่องบินไม่ใช่เพียงอาวุธเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบที่สมบูรณ์แบบ ความสามารถนี้ทำให้ Gripen ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่เน้นการรบแบบเชื่อมโยงข้อมูล JAS สามสิบเก้า D Gripen ปี สองพันยี่สิบหก ยังเป็นตัวอย่างที่ดีของเทคโนโลยีทางการบินที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่า หลายกองทัพเลือกมันเพราะไม่เพียงแต่บินได้ดีและรบได้เก่ง แต่ยังสามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์และงบประมาณของแต่ละประเทศได้อย่างยืดหยุ่น ทั้งหมดนี้คือการรีวิว JAS สามสิบเก้า D Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ผมอยากนำมาเล่าให้ทุกคนฟังหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจถึงความสามารถและคุณค่าของเครื่องบินรบอเนกประสงค์รุ่นนี้มากขึ้น หากคุณชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้และอยากติดตามเทคโนโลยีด้านการบินและยานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์